แปลว่าทุกคน เคย
เสียงคนพากย์อาจจะลำเอียงไปบ้างนะครับเพราะเป็นผู้ชาย กราบเรียนท่านสมศักดิ์เกียรติสุรนนท์นะครับคุณลุงสมศักดิ์เนี่ยท่านเป็นประธานรัฐสภาไทยนะครับคนที่ 29 ของประเทศไทย เป็นตำแหน่งที่มีเกียรติสูงส่งเป็นอย่างยิ่งในภาคนิติบัญญัติ อยากจะให้เยาวชนได้รู้จักท่านสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ ครับทีนี้ น้องๆทุกทั้งหมดเนี่ยเรามีนักกีฬากันทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 ขออนุญาตยืนเรียงตามลำดับไหล่หน่อยครับลูกเดี๋ยวฝากคุณพ่อจัดให้หน่อยนักกีฬาครับ โคตรแถวตรง โอเค วันนี้เราได้มายืนต่อหน้าคุณลุงสมแล้วนะครับ โอเค เหตุการณ์นี้เกิดเมื่อประมาณ 2-3 เดือนที่ผ่านมาที่ จังหวัดสงขลาประเทศไทยนะครับมีการแข่งขันใหญ่เกิดขึ้นเป็นจักรยานขาไถซึ่งเราเรียกว่า balance bike หรือ push bike นะครับเป็นจักรยานที่แข่งขันโดยต้องใช้ร่างกายของตัวเองเนี่ยบังคับตัวเองและจักรยานไปด้วยกัน แข่งแบบ racing ความเร็วนะครับก็มีทีมชาติหลายประเทศอาทิเช่นทีมชาติไทยทีมชาติมาเลเซีย สิงคโปร์อินโดนีเซีย ปรากฏว่านักกีฬาของเรา6คนนี้ได้ทำการแข่งวิ่งผลัดนะครับแล้วก็ได้ทำการแซงทีมชาติมาเลเซียจนในการแข่งขันครั้งนั้นได้สร้างชื่อเสียง ให้กับประเทศไทยโบกธงไทยณการแข่งขันใหญ่ที่จังหวัดสงขลาในวันนั้น เป็นความภาคภูมิใจอย่างยิ่งผมนายแพทย์กมลทัศน์เมฆวรวุฒิศูนย์การแพทย์ธนบุรีหรือคุณหมอโจนะครับซึ่งอีกในนามหนึ่งก็เป็นคุณพ่อของน้องเอวิสจูเนียร์ด้วยได้ดีใจกับลูกหลานและเยาวชนทุกท่าน อยากมอบโอกาสดีๆโอกาสพิเศษในวันนี้ ให้เยาวชนที่เอ่ยนามทั้ง6ท่านนะครับ
ในวัน ที่ หนูแข่งกันเนี่ย มีอยู่วันหนึ่ง ลุงแอบไปดู พวกเราแข่ง แล้วก็ได้สัมผัสบรรยากาศในการแข่งของลูกๆทุกคนในวันนั้น แล้วก็เป็นความทรงจำเป็นความรู้สึกที่ได้สัมผัสในบรรยากาศวันนั้นวันนี้จะได้มาถ่ายทอดเล่าให้ลูกๆทั้ง6คนฟังว่าลุงคนนี้ไปแล้วเห็นแล้วได้สัมผัสแล้วรู้สึกยังไงกับพวกเรา ซึ่งเหตุการณ์วันนั้นเนี่ย ก็มีหมอโจนี่แหละเชิญลุงไป เลยได้มีโอกาสได้ไปเห็นการแข่งขันของลูกๆซึ่งวันนั้นอาจจะมากันครบหรือไม่ครบไม่ทราบแต่ได้ไปสัมผัสบรรยากาศวันนั้น แล้วมีความสุข เพราะฉะนั้นบรรยากาศที่สัมผัสที่ได้อารมณ์ได้ความรู้สึกต่างๆเนี่ย สิ่งหนึ่งที่อยากถามลูก เวลาแข่งขัน ใครไม่เคยชนะบ้าง หมายถึงชนะเลิศ ในกีฬาที่ไปแข่งในระดับไหนก็แล้วแต่ใครยังไม่เคยใช่ได้ชัยชนะบ้างยกมือ แปลว่าทุกคน เคย ได้รับถ้วยรางวัลชนะเลิศมาทุกคนถูกต้องไหม แล้วตอนที่ เราเป็นผู้ชนะเลิศใน บรรยากาศตอนนั้น รู้สึกยังไง ปกติเลย ไม่ตื่นเต้น แล้ว รู้สึก มีความสุขไหม นิดหนึ่งมีความสุขไหมวันที่เราชนะเลิศ มีใช่ไหม มีความสุข แล้วก็มีความภาคภูมิใจในตัวเองถูกต้องไหมถูกต้องไหม แล้วหนูรู้ไหมในขณะที่หนูได้ชนะเลิศได้รับถ้วยรางวัลเนี่ย หนูมีความรู้สึกภาคภูมิใจในตัวเอง แล้วหนูมีความรู้สึก เป็นสุข แล้วหนูรู้ไหมในขณะเดียวกันตอนนั้น คนที่ มีความสุขมากกว่าหนูเนี่ย คือใคร นะ เก่งมากเก่งมากเก่งมาก
ตอบถูกต้อง
แน่นอนคนที่มีความสุขมากกว่าเราอีกเนี่ย เรามีความสุขอยู่แล้วนะเราชนะเลิศถูกไหมแต่ในขณะเดียวกันคนที่มีความสุขมากกว่าเราอีกเนี่ย ก็ยังมีโค้ชแล้วมีพ่อแล้วก็มีคุณแม่ด้วยถูกไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยในความพยายามของเรา ที่ฝึกฝนจนได้ รับชัยชนะเลิศเนี่ย มันส่งผลทำให้ คุณพ่อคุณแม่ของเรา มีความภาคภูมิใจเหมือนเราเลย แล้วมีความสุขมากกว่าพวกเราอีก นี่แสดงว่า เรามีโอกาสได้ สร้างความรู้สึกดีๆตรงนั้นให้กับคุณพ่อทดแทนคุณพ่อคุณแม่อีกทางหนึ่ง ถูกป่ะเพราะฉะนั้นนี่คือความผูกพันระหว่างคุณพ่อคุณแม่กับพวกเรา ซึ่งสามารถ เชื่อมถึงกันได้ คนละคนแต่เราประสบผลสำเร็จ เราได้รับชัยชนะเลิศ คุณพ่อคุณแม่ก็มีความรู้สึกเหมือนกับพวกเรามีความสุข นี่เป็นสิ่งที่ประเสริฐที่สุด แล้วที่สำคัญ การแข่งขันทุกอย่างเนี่ยทุกคนมุ่งมั่นที่จะชนะถูกต้องนะถูกต้องนะ แต่การจะชนะเนี่ยไม่จำเป็นต้อง ไปสู้กับคู่แข่ง แต่ หันกลับมาสู้กับตัวเราเอง ก็สามารถชนะได้ใช่ไหม
ใช่
เอ็นวิทตอบเสียงดังเลยเพราะแปลว่าเอ็นวิทไม่ได้สู้กับใครแต่สู้กับตัวเองมาตลอดถูกต้องไหม ถูกต้องไหม นี่แหละ ถึงทำให้เอ็นวิทประสบผลสำเร็จ เพราะฉะนั้นแล้วการที่เราจะประสบผลสำเร็จการที่เราจะชนะเลิศได้เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องแข่งกับคู่แข่ง แต่เราสามารถแข่งกับตัวเอง ถ้าสามารถชนะตัวเองได้เราก็สามารถชนะทุกคนได้เหมือนกันถูกต้องไหม เพราะฉะนั้นลุง วันนี้มาให้กำลังใจลูกๆทั้ง5 คน 6 คน เพื่อให้มีกำลังใจในการที่จะต่อสู้ต่อไป นาทีนี้ เราอาจจะแค่สร้างความสุขหรือความภาคภูมิใจให้กับโค้ชให้กับพ่อกับแม่ สร้างความสุขให้กับคนทั้งประเทศได้ เราคืออนาคตของชาติ กีฬาไอ้ขาถีบใช่ไหมเขาเรียก ขาไถใช่ไหม กีฬาขาไถอาจจะยังไม่เป็นที่นิยมมาก แต่เชื่อว่าอนาคตมันจะเป็นที่นิยม มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น แล้วถึงตอนนั้น ก็จะเป็นโอกาสของลูกๆที่จะสร้างไม่ใช่ความสุขของเราไม่ใช่ความสุขของพ่อแม่เท่านั้นแต่เป็นความสุขของคนทั้งประเทศ เชียร์เชียร์ครับ ขอบคุณครับ
ลุงสมศักดิ์บอกไปแล้วว่าไม่ได้แข่งกับเพื่อนๆนักกีฬาด้วยกัน ให้แข่งกับตัวเองจงมุ่งมั่นเข้มแข็งและสร้างความสุขให้กับคุณพ่อคุณแม่โค้ชและคนไทยทั้งประเทศขอบคุณคุณลุงสมศักดิ์มากนะครับ
ขอบคุณครับ
หลังจากที่คุณลุงได้ให้โอวาทนี้แล้วคุณลุงมีเกียรติบัตรมอบให้หนูเพื่อเป็นการสร้างประวัติของตัวเองนะครับขอเชิญรางวัลครับ อันนี้นะครับ ขึ้นบนเวทีนะครับ อันนี้คุณแม่มดนะครับคุณแม่ของเอวิสเป็นผู้เชิญรางวัล
ครับผม
นะครับคุณลุงสมศักดิ์จะเป็นผู้มอบรางวัลให้นักกีฬาแต่ละท่าน เริ่มที่เด็กชายทาวันสุขะหรือ มาสเตอร์นะครับนักกีฬา8 ขวบวิ่งผลัดไม้ที่1เชิญรับรางวัลครับลูก
ขออนุญาตด้านนี้ได้ครับด้านนี้ครับ พร้อมครับผม
โอเค ขออีกกล้องหนึ่งนะครับขออีกกล้องหนึ่งครับ
กล้องนี้นะครับหนึ่งสองสาม โอเคครับ
โอเคครับผมขอบคุณครับ
สำหรับนักกีฬาวิ่งผลัดชนะเลิศทีมชาติไทยเอไม้ที่2ได้แก่เด็กหญิงณัฐิการถาวรงามยิ่งสกุลหรือน้องป๊อปคอร์นเชิญรับรางวัลครับ
เด็กผู้หญิงตัวเล็กๆก็ชนะได้
ขอยิ้มนะครับ
นักกีฬาท่านที่3สำหรับทีมชาติไทยเอวิ่งผลัดชนะเลิศได้แก่เด็กชายดุษฎีหรือน้องนิคุณ
กล้องผมด้วยนะครับ5 1 2 3โอเคครับ
ขอบคุณครับ
เด็กชายท่านนักกีฬาท่านที่4ได้แก่เด็กชายโรมิโอหรือมีชื่อเล่นว่าน้องเนโต้นะครับเชิญครับ
โอเคขอบคุณครับ
สำหรับนักกีฬาวิ่งผลัดท่านที่5นะครับที่สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศได้รับรางวัลชนะเลิศ ดีเด่นอันดับหนึ่งทีมชาติไทยเอได้แก่ นักกีฬาท่านที่5ได้แก่เด็กชายวิชาเมฆวรวุฒิหรือน้องเอลวิสจูเนียร์
เอ้ย โอ้โห
เสียงคนภาคอาจจะลำเอียงไปบ้างนะครับเพราะเป็นลูกชาย
ขอด้านนี้ชัดๆนะครับ
ลำเอียงไปหน่อยก็ขออภัยนะครับ
เอวิสมองกล้องนี้นะครับลูกเอวิสครับหนึ่งสองสาม โอเคครับ
ดีด้วยยินดีด้วย
โอ้ โอเค
แต่เท่าที่ฟังไม่ได้รับยินนิดนะ
เอียงไปเยอะเลย ครับแล้วก็นักกีฬาไม้สุดท้ายนะครับไม้ที่6ที่นำชัยชนะมาสู่ประเทศไทย เห็นว่าวิ่งฉิวเข้าเส้นชัยเลย ชื่ออะไรนะครับ อันแน่ไปฉี่มาแล้วใช่ไหมครับเชิญน้องโบนัสนะครับนำควบเข้าเส้นชัยเป็นไม้สุดท้ายทำให้เราได้เป็นที่หนึ่งทั้งทีมโบนัสเชิญครับเด็กชายพีรณัฐ รับรางวัลจากมือของเราครับ ท่าน ท่านแจกรางวัลกลัวจะเตี้ยลงเรื่อยๆใช่ไหมครับ เพราะว่าเด็กลงเรื่อยๆ
โบนัสมองกล้องนะลูกโบนัสครับยิ้มครับ โอเค
โอเคครับเรียบร้อยครับ
โอเคโอเค เอาอย่างนี้ ลูกๆนะ
ท่านนะครับรางวัลยังไม่หมดนะครับ รางวัลยังไม่หมด
อ๋อยังไม่หมดเหรอ
ก็ขอเรียนเชิญโค้ชอาร์ตนะครับมารับรางวัลนะครับในหน้าที่เป็นโค้ชดีเด่นช่วยติวนักกีฬาแข่งขันได้รับรางวัลชนะเลิศครับ
กล้องนี้นะครับหนึ่งสองสาม
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
ครับโค้ชได้ติวนักกีฬา4ท่านนี้นะครับส่วนอันนี้เป็นนักกีฬาทีมเพียวนะครับโดยวันนี้โค้ชที่อยู่ทีมเพียวที่สอนเอวิสกับโบนัสเนี่ยท่านไม่ว่างนะครับก็ขอส่งตัวแทนขึ้นมารับรางวัลครับ ตัวแทนโค้ชพ่อเอ๋จากทีมเพียวเชิญรับรางวัลจากท่านหัวหน้า ตัวแทนโค้ชพ่อเอ๋รับรางวัลหน่อยครับ เป็นตัวแทนพ่อเอ๋นะ
เออ
ขอบคุณครับ
โอเคนี่
หมดยัง
ให้น้องทั้งหมดจาก4ท่านเป็นที่ระลึก
เอา
คุณนกนะครับที่ช่วยดูแลพวกเราในพิธีที่สำคัญอย่างนี้ในวันนี้นะครับขอบพระคุณอย่างสูงนะครับ ขออนุญาตให้โค้ชได้ไถตัวน้องที่ตัดออกเป็นพิธีนะครับพอสังเกต อย่างนี้นะลูกนะหนูออกคนแรกเลยรุ่นพี่เราวันนี้เราไม่มีไม้ไม่ต้องวิ่งผ่านแค่ไถโชว์คุณลุงหน่อยนะลูกนะ
อ๋ออย่างอ่ะ
ไถไม่ให้ล้มนะลูกนะไถเป็นวงกลมอย่างนี้อย่างน้อยคนละ3รอบ
โอเคครับผมจัดให้เลยครับ
ได้ไหมลูกเดี๋ยวผมเป็นคนตีตัวให้ออกนะถ้าเกิดผมไม่ปล่อยตัวห้ามออกนะ คุณมีทางเลือก2ทางเท่านั้นคือฟังคำสั่งผมกับไม่ฟังคำสั่งผมผมจะตีให้ออกถึงออกนะไประวังไม่ให้ล้มนะลูกนะ
ไม่รู้
ขับตามกันนะครับห้ามสวนกันเกโต้ไป